JK โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ มีชั้นลอยนะคะทุกท่าน สไตล์โมเดิร์นลอฟท์ค่ะ อยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ดินขนาด สอง งาน สิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร ราคานี้ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มๆนะคะ สิ่งปลูกสร้างก็สวยนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว ตั้งอยู่ที่ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตัวบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ ดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ ฟังก์ชันครบ ออกแบบเป็นรูปตัว L ค่ะ มีสวนหย่อมกลางบ้านนะคะ เพิ่มพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ มาพร้อมกับตัวบ้านที่โครงสร้างแข็งแรงและทางด้านเจ้าของเดิม ใช้วัสดุคุณภาพค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องโถง และมีที่จอดรถกว้างๆค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เป็นส่วนตัวด้วย เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการพักผ่อน ทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ เซฟเฮาส์ พูลวิลล่าก็ได้ หรือจะต่อยอดเป็นธุรกิจอื่นๆก็ได้นะคะ ยังอยู่ในทำเลที่ดีด้วยค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ชุมชนสันกำแพง สี่สิบ เมตร อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอสันกำแพง อยู่ใกล้ตลาดสดค่ะ อยู่ใกล้วัดร้องวัวแดง อยู่ใกล้น้ำพุร้อนสันกำแพงด้วยนะคะ การเดินทางเข้าออกก็สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่กว้างๆกำลังพอเหมาะเลยนะคะ ราคาก็ไม่สูงค่ะทุกท่านไม่สูงจนเกินไปนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อโทรคุยกันได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ